โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะก็เห็นคือผมไปดูใน Channel ของอ่า อาร์เมีย Channel นะครับที่เขาแลกเปลี่ยนแล้วก็เขาบอกว่ามันมาใหม่แล้วก็คือหลังจากอัพ patch ใช่ไหมมันจะทำให้แบบว่าแลกเปลี่ยนเสร็จอ่ะจะมีตำนานเข้ามาอยู่ด้วยอ่าซึ่งทำให้ผมสนใจมากแล้วก็เลยยอมเสียสละเอาฟองลิบลี่เคสโป ดาบิดอาราบาที่เป็นตัวจริงอะที่แบบว่าอยู่ในทีมเอามาแลกเปลี่ยนเลยเรียกง่ายๆว่าทุ่มสุดตัวครับผมก็คืออยากจะลองอยากจะลองให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าตำนานมันจะมาจริงไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันก็ในนี้นะ quest ครบเรียบร้อยสิบตัวครบนะครับผมก็ ห้าร้อยสิบสอง เอ็ม ทีเดียวไปเลยครับผมตำนานจะมาไหมเจ๊งคือเจ๊งไปโอ้โหโอ้โหเจออย่างนี้แทบเศร้าครับผมผมว่ามันน่าจะเป็นเงินแน่ๆอะเพราะอันนี้มันเป็นทีมกากอะแล้วมัน อื้อฮือมีที่อยู่จุดเดียวซะด้วยนะโอ้โฮนอกนั้นอะไรวะเนี่ยโอ้โฮขอเถอะนั่นไงเป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบห้า เอ็ม นะครับผมโอ้โฮจบกันจบกันจังหวะนี้ถามว่าคุ้มไหมถ้าไอ้ที่เราแลกไป ห้าร้อยสิบสอง เอ็ม อะมันเอาไปขายอะ สี่ร้อยหกสิบห้า เอ็ม ก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะมันเป็นเงินสดใช่ไหมโอเคไปก็เดี๋ยวเราไปดูกันในครั้งต่อไปเลยแล้วกันเนาะโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในต่อนะในรอบที่สองกันโอ้โหรอบแรกต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันได้เป็นเงินสดไม่ค่อยมีอะไรบูมๆเลยโอเคครั้งที่สองก็ quest ก็ตามนี้นะฮะใช้นักเตะหกคนตามปีที่ระบุเนาะก็สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี สิบ ดับเบิลยู ซี ก็พวกปีบอลโลนั่นแหละโอเคแล้วก็ใช้นักเตะบวกสามจำนวนสามคนครับผมก็ครบ quest มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตำนานมันจะโผล่มาให้เห็นไหมนะที่ผ่านมานี่ตั้งแต่ผมแลกเปลี่ยนมานี่ไม่เคยจะแบบคุ้มแบบสุดๆกับเขาสักทีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมครบสิบตัวเรียบร้อยไปไปเลยตำนานขอโอ้โหมันยังคงมีแสงม่วงตรงเนี้ยอยู่ใบเดียวเนี่ยนอกนั้นก็เป็นแสงส้มหมดเลยนะเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะโอ้โหไปเนมาเอ้ยไม่ใช่เรอัลมาดริดนี่ขอโรนัลโดไปโอ้แพงปะวะ อี ซี โอ้โหห้าร้อยหก เอ็ม คุ้มไหมเท่าทุนนะเท่าทุนโอ้โหเท่าทุนอยู่อ่ะโอเค โอ้โฮ ครั้งนี้ถือว่าไม่ได้ไม่เสียเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่คุ้มแบบสุดๆเลย โอ้โฮ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะว่ารอบต่อไปมันจะมีไหม ก็ถ้า วี ไอ พี มันง่ายก็อาจจะได้เลยนะครับผม แต่ถ้า วี ไอ พี มันยากก็ ก็คงต้องจบมั้ง เพราะว่าเงินผมก็ร่อยหรอลงมาทุกทีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเนาะ โอเคครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่สามเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ตั้งแต่ผมแลกมาสองครั้งที่แล้วนี่ยังไม่เจอวี่แววตำนานเลยนะ แสงม่วงนี่ก็มีแค่ช่องเดียวนะ หรือว่าผมดวงซวยอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะ ก็เท่าที่ผมไปดูอะไรนะ ไอ้ อาเมีย Channel ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เขาเปิดครั้งแรก แลกครั้งแรกเลย เจอตำนานเลยครับผม ตำนานจริงๆ โอ้โห แต่ของผมนี่ยังไม่เจอนะ อื้อฮือ ก็ quest ก็ตามนี้เลยเนาะ รอบนี้ก็คือใช้นักเตะมูลค่า สองล้านห้าแสน อี พี หรือมากกว่าขึ้นไปนั่นแหละ แล้วก็ใช้นักเตะบวกสองจำนวนแปดคน ผมก็ไปหามาเรียบร้อยแล้ว quest ครบสิบคนนะครับผม โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอเค แหม่ตกใจ เรียบร้อยนะ สิบคน โอเค ต้องดูดีๆ ไป ตำนาน ขอเถอะนะ จี เอ็ม ขอเถอะ เอ้า โอ้โห ให้ตาย โอเค ร้อยสาม อ๋อ สี่สิบ อ๋อ มันขึ้นมา สี่สิบ ตอนแรกมัน ห้าร้อยสามสิบเก้า โอเค โอเค สิบตัวครบ ไป ตำนาน ขอเถอะนะ ตำนาน โอ้โห นี่มัน มันเปลี่ยนเปล่าวะ มันเปลี่ยนเป็น World Best แล้วหรือเปล่าวะ แบบ จี เอ็ม มันไม่ทันอะไรเงี้ย ในตอนแรกตอนที่ อาร์ เอ Channel เขาแรกใช่ไหม มันอาจจะมีตำนานหลงมา ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าวะ โอ้โห ไอเราก็คิดว่าเราดวงซวยหรือเปล่าวะ เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ตังสามร้อยห้า ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห อันนี้ก็สามร้อยกว่ามั้งเนี่ย โอ้ สองร้อย ให้ตาย ยิ่งแลกยิ่งจน โอ้โห จบฮะ อย่างนี้ก็ต้องเลือกตังไว้ก่อนดีครับ โอ้โห รออะไร โอ้โห ก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวขอดู quest อันนี้ก่อน ว่ามันจะคุ้มไหมนะ ก็ถ้าถ้า quest มันง่ายผมก็อาจจะทำต่อ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาในรอบที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะรอบที่สี่ได้แล้วนะครับผม สำหรับการแลกเปลี่ยนเนาะผม หลังจากที่ในครั้งที่แล้วเราได้เป็นเงินสดประมาณ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ใช่ไหม ผมก็เลยไปจัดตำนานมานะ ก็คือเป็นเยอรมันเนาะ หวังว่าประมาณว่าเหมือนแบบว่าถ้าเอาตำนานมามันอาจจะมีตำนานโผล่มาบ้างนะ เรียกง่ายๆว่าเป็นเหยื่อล่อก่อนอ่ะ แล้วก็ไอ้สองตัวนี้มายังไงนะฮะ ก็คือหลังจากผมได้ on login แล้วมันมีกิจกรรมจากแพ็ค อ่า เหมือนกับกล่องเป็นแบบว่าฉลองไทยได้แชมป์ที่แบบว่าไปแข่งที่งาน จี เอส แอล ใช่ไหม แล้วมันได้การ์ดมาสองใบ ผมเปิดแม่งได้เมสซี่กับอองตวนกรีซมันน์พอดี โอ้โห ก็เลยได้ตัวดีก็เลยเอามาจัดอยู่ในนี้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ก็สองตัวใหม่ที่ ลิ้นพันสองตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับอ่าเยอรมันที่เป็นตำนานหวังว่าจะล่อให้ตำนานโผล่มาสิบตัวครบนะครับแล้วก็สอง quest ครบมูลค่าก็ ห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม นะรอบนี้ก็หวังว่าจะคุ้มครับ จี เอ็ม ไปเอาว่าแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงพูดเยอะจัดโอ้ยมันตกลงมาเยอะเลยเนี่ยเอาตัวมันนี่ว่าตกลงมาเยอะโอเคไปเลยแล้วกันสิบตัวครบเรียบร้อยนะตำนานขอโอ้ยรอบนี้ World Best มาถึงสองครับแต่ตำนานทำไมมันหายไปเลยวะหรือว่าไงวะเนี่ยคือแบบ จี เอ็ม มันเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าโอเคไปเดี๋ยวเรามาลุ้นเรอัลมาดริดน่าจะเป็นโด้มั้งโอ้โหรามอสบวกเจ็ดเลยวะอุ้ยล็อบเบนบวกสองโอ้โหดิมาเรียสี่ร้อยเราลงทุนไปเท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบเก้า ห้าร้อยสามสิบประมาณนั้นโอ้ห้าร้อยอย่างดีวะโอ้แปดร้อยโอ้โหเพิ่งจะคุ้มก็ครั้งนี้แหละอือหือเราคุ้มแล้วเราคุ้มแล้วโอเคไปรามอส แปดร้อย เอ็ม ครับผมตำนานไม่มาไม่เป็นไรนะเพราะว่าตำนานรู้สึกว่ามันอาจจะมีตัวตัวถูกๆมาให้อย่างเดียวนะก็คือแบบปาเลต้าบวกสองก็ยังหกร้อย เอ็ม ใช่ไหมแต่อันนี้แปดร้อย เอ็ม ครับผมโอเคโอเคนะครับผมแล้วผมก็คงจะไม่มีเงินที่จะต่อยอดไปอ่าในครั้งต่อไปแล้วนะเพราะว่าอันนี้มัน แปดร้อย เอ็ม มันก็แลกไม่ได้เนาะโอเคนะครับก็คงจบเพียงเท่านี้แหละถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมเอามาแลกเปลี่ยนหรือว่าเปิดแพ็คอะไรนะครับผมหรือว่าตีบวกโอเคก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye ฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโอ้โหเพิ่งจะคุ้มแบบถล่มทลายก็ครั้งนี้แหละ bye โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดอ่าแพ็คกันสักเล็กน้อยนะอันนี้ ไอ ดี ก็จะเป็นของน้องขวัญยี่นะครับผมโอเคก็น้องเขาให้ผมมาเปิดแพ็คนี้นะแพ็คอ่าสองร้อยบาทหรือ สองหมื่น แคชเนาะก็มีตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกันแล้วก็มีเงินอีก ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมสองร้อยบาทโอเคไปโหแล้วแม่งมีไอ้นี่ด้วยว่ะแพ็คใหม่เพิ่งออกมานะครับผมใครสนใจอยากจะเอามาให้เปิดก็เอามาได้นะแพ็คนี้เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยโอเคมาครับผมตอนนี้เรามีเงินอยู่ ยี่สิบ เอ็ม แล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะโอ้โหตกใจเมื่อกี้คือย้ายไอเทมอะไรไม่รู้ย้ายไปที่เก็บของย้ายทำไมโอเคมาเปิดกันเลยมาครับท็อปสองร้อยเอาไปรัวๆเลยกันโอ้โหสี่ล้านหนึ่งล้านท็อปร้อยกันบ้างยังไม่ค่อยเคยเห็นลึกอาจจะมีแล้วก็ได้นะแต่ผมไม่เห็นแต่ยังไม่เคยเห็นใครได้ World Legend หรือ World Best จากไอ้แพ็คนี้เลยไปเจ็ดล้านแล้วอันชอคอสโอ้โหสามล้านบรูโน่บูโน่ มา top ห้าสิบ ไปรัวๆ โอ้โห สิบล้านลากาเซต แปดล้านมาเชลาโน่นี่มาเห็นทุกคลิปเลย มา top สามสิบทีละใบดูดิ อื้อหือ สิบหกล้านโทมัสมุลเลอร์ อีกที อื้อหือ แปดล้านอารอนแรมซี่ ไอ้นี่ก็เห็นทุกคลิปเลยเช่นกัน โอ้โห โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา อ่า เปิดของปิดท้ายแล้วกัน ก็อันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องธนวัฒน์นะครับผม น้องเขามีอยู่ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน cash ซึ่งน้องเขาบอกว่าให้หาซื้ออะไรก็ได้ที่คิดว่ามันคุ้ม อ่ะ ผมก็คือแบบว่าถ้าเราจะซื้อเงินเลยอะ มันก็อาจจะไม่ลุ้นใช่ไหม แต่ถ้าเราซื้ออันเนี้ย เราก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้น ลุ้นเปิดการ์ดเผื่อจะได้ตัวดีๆ เนาะ ก็คิดว่าอันนี้น่าจะคุ้มสุดมั้ง เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยฮะ ก็สามชิ้นที่เราซื้อมาเนาะ เปิดไปรัวๆเลยกัน ตำนานจะมาไหม อื้อหือ top ห้าสิบ ขอ top สิบได้ปะล่ะ โอ้โห top สิบที่ ที่มันขายอยู่พันกว่า โอ้โห อะไรวะ นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย ซื้ออันนี้ เปิดเลย โอ้โห ยี่สิบ เอ็ม ว่ะ ไควอลเกอร์ โอ้โห top สามร้อยยี่สิบ เอ็ม นี่ถือว่าดีนะเนี่ย ไป อื้อหือ top ร้อย ได้ตัว สิบสี่ เอ็ม top สามร้อย ได้ตัว ยี่สิบ เอ็ม ไป โอ้โห top ห้าสิบ ได้ เจ็ด เอ็ม ไม่ ทำไม top ยิ่งน้อยลง แต่ทำไมแบบ อื้อหือ ราคามันยิ่ง drop ลง เมื่อกี้เราได้ไปเท่าไหร่ สามสิบสี่ ประมาณ สี่สิบ เอ็ม นะครับผม โอเค สี่สิบ เอ็ม โอ้